สวัสดีครับ มื้อนี้พ้อกับบ่าวศรียังเคยพี่น้อง โอ้ พี่น้อง ได้เมนูทีเด็ด ปลาหมึกย่าง อันนี้บ่าวศรีซื้อมาสามตัวเด้อพี่น้อง โอ้ นี่มีแบบเป็นเสียบไม้พร้อมพี่น้อง <coughs> ก็ฝากจักหน่อยเด้อพี่น้อง ฝากพี่น้องกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวศรีนะครับ ก็ขอบคุณพี่ ขอบคุณน้องที่คอยเติมแรงใจให้บ่าวศรีตลอดมา มา มาพี่นะพี่น้อง อู้ น้ำลายไหลพี่น้อง บ่ได้กินโดนละ มาแซ่บๆกัน อันนี้ซื้อแบบเป็นตัวมาสามตัว ลืมบอกเขาเจ้า บอกว่าอย่าหั่นพี่น้อง ลืมบอก เขาเจ้าหั่นให้เรียบร้อยเลย โอ้ย อันนี้ เอาเป็นไม้ ซีมเป็นไม้ก่อน โอ้ จิ้มทีเด็ดครับพี่น้อง อันนี้ อู้ จิ้มหน่อยพอพี่น้อง โอ้ เข้าท่าเด้อพี่น้อง เบิ่งหนวด หนวด กรุบๆ ดีพี่น้อง ถ้าเป็นไม้ ไม้ละ 10 บาท <coughs> เป็นปลาหมึกกล้วย อันนี้เป็นปลาหมึก เขามาเอิ้นปลาหมึกยักษ์พี่น้อง แบบนี้ แซ่บคือกัน นุ่มดี สมัยแต่ก่อน บ่าวศรีมักกินปลาหมึกย่างพี่น้อง <coughs> เวลาเข้าแล้ว พ่อจะไปเล่นบั้งไฟ ก็บอกพ่อซื้อปลาหมึกย่างมาฝากพี่น้อง ไปเล่นบั้งไฟนำ บอกพ่อซื้อปลาหมึกย่างมาฝากนำ โอ้ สอนสอนจักบาทพี่น้อง นี่ คำใหญ่ๆเนาะ น้ำจิ้มเดินให้มาหน่อยโพดพี่น้อง โอ้ย โอ้ แต่น้ำจิ้มมันแซ่บพี่น้อง กรุบๆ กรุบๆ ดีหยัง มีเอฟซีบ่าวศรีขอมาพี่น้อง ขอปลาหมึกย่างเนี่ย บ่าวศรีเฮ็ดให้แล้วเด้อพี่น้อง น้องเอฟซี โอ้ น้ำมันมาอยู่ผิวพี่น้อง นี่น้ำจิ้มมันขอนอยู่ล่างเบิด แบบแรกซื้อแบบเป็นโต <coughs> ลืมบอกเจ้าว่าจะหั่นพี่น้อง เขาเจ้าหั่นให้เรียบร้อยแล้ว พอเบิ่ง โอ้ย เป็นตอนที่พี่น้องเห็นนี่แล้วนี่ <laughs> จะเป็นตัวที่เป็นตาแซ่บนี่นะพี่น้อง เออ ช้อนบ่สะใจคือต้องใช้มือ บ่แพงเลยพี่น้อง ก็ 35 บาท พอกิน พอกิน มันก็บ่แม่นว่าตัวน้อยพี่น้อง ตัวใหญ่เด้ ประมาณ 5 ตัวโลเลยพี่น้อง เพิ่นขายให้สามตัว 100 อันนี้บ่าวศรีซื้อมา 150 บาทพี่น้อง ได้สามตัว ก็มีอีกห้าไม้ <coughs> ลืมความจิ้มมันได้หลาย มันเป็นตาแซ่บ เมื่อวานไปตลาดพี่น้อง ไปเล็งปลาหมึกไข่ไว้ ว่าบ่ได้ซื้อ ว่าจะมาซื้อมื้อนี้ บ่มาขายพี่น้อง โอ้ บ่ได้กินซ้ำ ดูแบบนี้ซื้อแต่มื้อวานเลย แล้วพี่น้อง ได้กินมื้อนี้ อีหนวดใหญ่ ให้ได้ดูดนิ้วคือสุดยอดเลยพี่น้อง บ่าวศรี เคยยังกินก็บ่แซ่บส่ำใช้มือ ใช้มือมันรู้สึกว่าเข้าถึงรสชาติพี่น้อง <coughs> บ่ไงเลย <coughs> ก็ซื้อมาหลายก็ย้านกินบ่เบิดเนาะพี่น้อง ซื้อมาบ่กินอิ่ม พอได้เว้าม่วนหัวม่วนกันแต่ละมื้อ ถ้าเป็นพี่น้องอยากให้เฮ็ดเมนูหยังก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างคือเก่าเด้อพี่น้อง บ่าวศรีอ่านทุกคอมเมนต์ ตอบทุกคอมเมนต์พี่น้อง ก็คอมเมนต์มาให้กำลังใจก็ได้ คอมเมนต์มาขอเมนูก็ได้ เมนูใดจัดให้ได้เร็วก็จะจัดให้พี่น้องเลย แซ่บดีพี่น้อง ปกติหมึกย่างร้านบางหม่องมันสิหยาบอยู่ อันนี้บ่หยาบพอดี ย่างสุกหลายก็บ่แซ่บเด้พี่น้อง ปลาหมึกย่างพอดีพอดี นัวดีคักหลาย <coughs> โอ้ พี่น้อง <coughs> เข้าท่า คักดี คักขนาด โอ้ เริ่มแรกกินบ่เผ็ดเด้พี่น้อง เริ่มเผ็ดแล้ว ทางบ้านพี่น้องฝนตกบ่น้อพี่น้อง เริ่มสิเข้าหน้าหนาว อากาศเปลี่ยนแปลง ก็ดูแลสุขภาพเด้อพี่น้อง มื้อนี้บ่าวศรีคงสิขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ